อัปเดต อัปเดต กู้เรื่องราว เฮามีเรื่องเล่ากู้กู้เจ้า ข่าวคราวตี้ไหน ใผเยียะอะหยัง อู้ม่วนถูกใจ๋ตั๋วแน่นอน ที่ภาคเหนือ
วันตี้ 9 มิถุนายนนี้จะมีการเลือกตั้ง สว. ในระดับอำเภอนะครับ หลายท่านหลายคน ปี้น้องบ้านเฮาก็ถาม แล้วหมู่เฮาจะได้ไปจ่อมบัตรก่อ เฮาจะได้ไปเลือกก่อ แล้วก๋านเลือกตั้งเตื้อนี้สำคัญอย่างใด แล้วมีแนวทางอย่างใด เป๋นอย่างตี้น่าติดตามนะครับ เจ้า เพราะเป๋นเรื่องใกล้ตั๋วกับหมู่เฮาตวย ในวันตี้ 9 มิถุนายนนี้จะมีการเลือกตั้งในระดับอำเภอ สว. นะครับ วันนี้รายการเฮาได้เจิญท่านผู้อำนวยการสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำจังหวัดเจียงใหม่ ท่าน ผอ. นพดล สุยะ มาอู้จ๋ากับเฮา ท่าน ผอ. สวัสดีครับ
สวัสดีเจ้า
สวัสดีครับ คุณเก๋ และก็คุณไอ้นะครับ
ก๋านเลือกตั้ง สว. เตื้อนี้อยากจะจวนหมู่เฮาทำความเข้าใจ๋ โดยเฉพาะปี้น้องบ้านเฮากั๋นก่อนนะครับ ผอ. เล่าฟังสักหน่อยว่า มัน เอาก่อนว่า สว. นี่สำคัญอย่างใดครับ
ครับ ท่าน ผม อันดับแรกนะครับ ในก๋านเลือก สว. ครั้งนี้จะบ่บอกว่าเป๋นก๋านเลือกตั้งนะครับ เป๋นก๋านเลือกสมาชิกวุฒิสภา เฮาจะตัดกำว่าตั้งออกไป เพราะหยังครับ เพราะว่าก๋านเลือกครั้งเนี้ยเป๋นของประชาชนตี้สมัครรับเลือกเข้าเป๋น สว. ด้วยกั๋นเนี่ยจะสามารถเลือกกั๋นเองนะครับ ซึ่งประชาชนถ้าคนไหนท่านใดบ่ได้ไปสมัครรับเลือกเป๋น สว. ก็บ่สามารถที่จะไปเลือก สว. ได้นะครับ ดังนั้นคนตี้จะเลือกด้วยกั๋นก็คือต้องสมัครเป๋น สว. ก่อนครับ
อ๋อ ง่ายๆ ทำความเข้าใจ๋อันดับแรกเลยก็คือว่าก๋านเลือก สว. เตื้อนี้เปิ้นเลือกกั๋นคนเดียว
ครับ
เพราะก๋านตี้เปิ้นจะไปเลือกกั๋นคนเดียวเนี่ย มีก๋านเปิดโอกาสก่อนหน้านี้ละ หื้อคนตี้สนใจ๋เข้ามาเป๋น สว. นะครับ
เจ้า
แล้วในก๋านเลือกตั้งเตื้อ ก๋านเลือกเนาะ เอาใจ๊กำว่าตั้งออกไปก่อนนะครับ เจ้า ก๋านเลือก สว. เตื้อเนี่ย ผู้ตี้จะเข้าไปเยียะก๋านทำงานนะครับ ก๋านไต่เต้ากว่าจะไปเป๋น สว. นี่ดีกว่า ท่านเล่าหื้อฟังครับ
มันมีกี่ขั้นตอนอะหยังจาใดพ่องนี่นะเจ้า
ครับ คุณไอ้คุณเก๋ครับ ก๋านเลือก สว. ครั้งนี้นะครับ ก็ถือว่าเป๋นก๋านเลือกครั้งตี้สองเนาะ ครั้งแรกเนี่ยเป๋นก๋านเลือกตี้แบบเลือกขั้นตอนเดียว ไม่ว่าจะเป๋นอำเภอนะครับ ก็เลือกกลุ่มเดียวกั๋นก่อนนะครับ กลุ่มเดียวกั๋นก่อน แล้วก็พอได้จ๋ำนวนละเท่าตี้กำหนดละ ก็ไปเลือกในระดับจังหวัด ก็เลือกขั้นตอนเดียว เลือกกลุ่มนะครับ พอถึงประเทศก็เลือกระดับประเทศเหมือนกั๋นนะครับ อันเนี้ยพอเลือกไปแล้วนะครับ ก็จะได้จ๋ำนวน 200 คน แล้วคณะรักษาความสงบแห่งชาติก็จะทำบัญชีไว้นะครับ โดยหื้อเป๋น สว. 50 คน อีก 50 คนเป๋นสำรองนะครับ อีก 200 คนน่ะมาจากก๋านแต่งตั้งคณะกรรมการสรรหา โดยสรรหาผู้ที่จะเหมาะสมเป๋น สว. มา 200 คนนะครับ รวมกับ ก๋านคัดเลือกระดับอำเภอ ระดับจังหวัด ระดับประเทศมาอีก 50 คน ก็เป๋น 250 คน อันนั้นน่ะเป๋นก๋านเลือกในก๋านเลือกครั้งแรกของ สว นะครับ ซึ่งจะแตกต่างจากก๋านเลือกครั้งนี้ ซึ่งเมื่อเลือกกั๋นเองในกลุ่มตี้อำเภอแล้ว ก็จะไปเลือกกลุ่มอื่นตี้อยู่ในสายเดียวกั๋น เพราะจะมีก๋านแบ่งสายเป๋นอยู่สี่สายด้วยกั๋นนะครับ เจ้า ในสายนึ่งก็จะมีกลุ่มอาชีพ 3 ถึง 5 กลุ่มด้วยกั๋น 3 ถึง 5 กลุ่มเนี่ย เมื่อเข้าไปในรอบตี้สองแล้ว จะลงคะแนนเลือกกลุ่มอื่น คนอื่นนะครับ ตี้อยู่ในสายเดียวกั๋น
เจ้า
ขั้นต๋อนเยียะครับ จะเลือกตั้งแต่ระดับอำเภอ ระดับจังหวัด และระดับประเทศ
เจ้า
ก็จะได้ สว เป๋นกลุ่มอาชีพ ซึ่ง สว เนี่ยบ่ได้เป๋นตั๋วแทนของจังหวัดนะครับ ซึ่งบางจังหวัดเนี่ยอาจจะได้ สว เยอะก็ได้ หรือบางจังหวัดเนี่ยอาจจะบ่ได้ สว ก็ได้ เพราะว่าเฮาหื้อกลุ่มอาชีพ 20 กลุ่มเนี่ย หรือ 20 กลุ่มอาชีพเนี่ย เป๋นตั๋วแทนของประชาชนของเฮานะครับ เพราะว่าสมาชิกวุฒิสภาเนี่ยเป๋นตั๋วแทนของปวงชนชาวไทยทั้งหมดนะครับ ดังนั้นก๋านเลือก สว ครั้งนี้กับก๋านเลือก สว ครั้งก่อนนะครับ จะมีความแตกต่างกั๋นเพียงแค่ก๋านเลือกกลุ่มอื่นตี้อยู่ในสายเดียวกั๋นครับ
อ๋อ ครับ เฮาทำความเข้าใจง่ายๆ ท่าน ผอ. ครับ สว เตื้อนี้คือ 20 กลุ่มอาชีพ
ครับ
นะครับ แล้วทั่วประเทศตึงหมดจะมีอยู่ 200 คน
ถูกต้องครับ
ครับแต่ละจังหวัดจะมีกี่คน
เจ้า
อันนั้นบ่ใจ้ปัญหา
ครับ
ครับ คือทั่วประเทศเนี่ยจะมี 200 คน บางจังหวัดอาจจะมีสองสามคนได้ไง
แม่น
ครับ เพราะขึ้นอยู่กับกลุ่มอาชีพตี้เปิ้นเลือกกั๋นเองนะครับ เพราะว่าทั้งกลุ่มอาชีพเนี่ย 20 กลุ่มอาชีพเนี่ย เป๋นตั๋วแทนของพี่น้องประชาชนทุกคนนะครับ เจ้า บ่แบ่งว่าจังหวัดไหน
เจ้า
เป๋นคนจังหวัดไหน บ่ได้แบ่งอย่างนั้นนะครับ แต่ว่าขั้นตอนกระบวนการเนี่ย เฮาก็ต้องมีก๋านรับสมัครตี้อำเภอ ที่ผู้สมัครเนี่ยมีความผูกพัน
เจ้า
ในอำเภอนั้นนะ อย่างเช่นว่าเกิดในอำเภอนั้น มีทะเบียนบ้านอยู่ในอำเภอนั้น หรือเคยมีทะเบียนบ้านอยู่ในอำเภอนั้นติดต่อกั๋นมาแล้วบ่น้อยกว่า 2 ปี๋ เคยทำงานมาแล้วในอำเภอนั้นติดต่อกั๋นบ่น้อยกว่า 2 ปี๋
เจ้า
เอี้ยนะครับ หรือว่าเคยเฮียนในสถานศึกษาตี้ตั้งอยู่ในอำเภอนั้นมาแล้วบ่น้อยกว่า 2 ปี๋ อันเนี้ยก็คือคุณสมบัติอย่างนึ่งนะครับ นอกจากเนี้ยคุณสมบัติของ สว ก็คือมีความรู้นะครับ มีความเชี่ยวชาญ มีประสบการณ์ในอาชีพตี้สมัครมาแล้วไม่น้อยกว่า 10 ปี๋ด้วยกั๋นนะครับ ซึ่งในความรู้เนี่ยครับ เจตนารมณ์ของรัฐธรรมนูญเนี่ยบอกว่าความรู้อะบ่จ๋ำเป๋นต้องเป๋นใบปริญญาหรือประกาศนียบัตร ความรู้นี่คือความเชี่ยวชาญ มีความฮู้ในสิ่งตี้ตั๋วเองทำ อย่างเช่น
เจ้า
เกษตรกรนะครับ หรือก๋านทำนา ทำสวนเนี่ย ก็บ่จ๋ำเป๋นต้องมีใบปริญญาหรือใบประกาศว่าคุณจบด้าน หรือว่าเฮียนด้านก๋านทำนามา ดังนั้นนะครับ รัฐธรรมนูญฉบับเนี่ยจึงเปิดโอกาสกว้างหื้อทุกกลุ่มทุกอาชีพ ตี้บ่ได้จ๋ำกัดวุฒิก๋านศึกษา บ่ได้จ๋ำกัดเพศนะครับ แม้แต่กลุ่มอัตลักษณ์ทางเพศ ท่านก็สามารถตี้จะสมัครในกลุ่มตี้ 15 ได้
เจ้า
อ๋อ นี่
ถ้าเป๋นในเรื่องของกลุ่มอาชีพ ยกตั๋วอย่างหน่อยได้ก่อเจ้า เพราะว่าอย่างตี้ต้านอู้นี่คือจาวนาตี้บ่ได้เฮียนจบปริญญาก็ไปสมัครได้เหมือนกั๋นเนี่ยเจ้า
ครับ
จะมีกลุ่มอาชีพอะหยังจาใดพ่องนะเจ้า
กลุ่มอาชีพของประเทศไทยเนี่ยมีอยู่หลากหลายอาชีพด้วยกั๋นนะครับ เจ้า ดังนั้นรัฐธรรมนูญรวมถึงกฎหมายก๋านได้มาซึ่งสมาชิกวุฒิสภาเนี่ย ก็ได้แยกจ๋ำแนกหื้อชัดเจนว่ากลุ่มอาชีพ 20 กลุ่มอาชีพมีอะหยังพ่องนะครับ ยกตัวอย่างเช่น กลุ่มตี้ 1 คือกลุ่มบริหารราชการแผ่นดิน ก็คือเคยทำงานรับราชการหรือว่าทำเกี่ยวกับความมั่นคงเนี่ย ก็สามารถสมัครมาในกลุ่มหนึ่งได้ หรือกลุ่มอาชีพเกี่ยวกับกฎหมายนะครับ กลุ่ม เช่น อดีตท่านผู้พิพากษา อดีตท่านอัยการนะครับ เจ้า ท่านที่เป๋นทนาย หรือที่เป๋นนิติกรตี้มีความฮู้ด้านกฎหมายต่างๆ เนี่ย เมื่อท่านมีความรู้แล้วด้านเนี้ย ก็สามารถตี้จะสมัครเป๋น สว. ได้ แม้แต่อาชีพเกษตรกรรม บ่ว่าจะอาชีพทำนานะครับ อาชีพทำสวน อาชีพประมง รวมถึงอาชีพอิสระ ฟรีแลนซ์ รับจ้างต่างๆ นะครับ กลุ่มสตรีนี่บ่ถือว่าเป๋นอาชีพ แต่ว่ามีกฎหมายหื้อกลุ่มสตรี หมายความว่าเป๋นสตรีแต๊ๆ นะครับ บ่ใจ้ข้ามเพศมาสมัคร เพราะกลุ่มข้ามเพศหรืออัตลักษณ์ทางเพศจะมีอีกกลุ่มหนึ่งนะครับ คือกลุ่มตี้ 15 สามารถสมัครได้ รวมถึงกลุ่มชาติพันธุ์ กลุ่มผู้พิการ กลุ่มผู้สูงอายุ อันเนี้ยก็สามารถที่จะสมัครได้ ดังนั้นกลุ่มตี้ 14 กลุ่มสตรีนะครับ กลุ่มตี้ 15 กลุ่มผู้สูงอายุ กลุ่มชาติพันธุ์ กลุ่มผู้มีอัตลักษณ์ทางเพศเนี่ย สองกลุ่มเนี้ยเปิดกว้าง เพราะว่าท่านสามารถจะไปสมัครกลุ่มไหนก็ได้ เจ้า ถ้าหากว่ามีความฮู้ มีความสามารถ นอกจากกลุ่มสองกลุ่มนี้แล้ว ก็ไปสมัครได้
แสดงว่าต้องเป๋นระดับขั้นปราชญ์เลย เคยรับหรืออะหยังในต๋ำแหน่งหน้าตี้ก๋านงานมาก่อนก็ได้ คือเหมือนเกษียณไปแล้วก็ได้เหมือนกั๋นนี่ไงเจ้า
ครับ ถูกต้องครับ เพราะว่าสมาชิกวุฒิสภาคือสภาสูงนะครับ มีหน้าที่ในการกลั่นกรองกฎหมายที่ผ่านการให้ความเห็นชอบจากสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรมาแล้ว เจ้า อันนั้นเขาเรียกว่าสภาล่างเนาะ เจ้า เมื่อผ่านกฎหมายมาแล้ว สมาชิกวุฒิสภาหรือ สว เนี่ย จะหื้อความเห็นชอบอีกครั้งหนึ่ง อีกชั้นหนึ่ง เจ้า ในการที่จะนำกฎหมายเนี่ยมาบังคับใช้กับประชาชนทุกคนนะครับ ก็อันเนี้ยเป๋นส่วนหนึ่งที่จะสร้างความเจริญให้แก่ประเทศชาตินะครับ หน้าที่ที่สองที่สำคัญอีกอันหนึ่งก็คือว่า ควบคุมนะครับ รัฐบาลโดยการตั้งกระทู้ถามในสภาว่าที่รัฐบาลทำอะหยังมานะ ออกนโยบายต่างๆเนี่ย มีผลกระทบต่อประชาชนจาใดพ่อง สว. ก็จะยกมือก็ถามในสภา ก็ถือว่าเป็นการควบคุมรัฐบาลอีกครั้งหนึ่งนะครับ
พอจะหันคร่าวๆ แล้วเหมือนกั๋นว่าเป๋นหยังถึงต้อง 20 กลุ่มอาชีพ ก็จะได้มีคนตี้มีความฮู้ตี้หลากหลาย ในก๋านกลั่นกรองเรื่องของกฎหมายหรือมติต่างๆ ตี้เกิดขึ้นในรัฐสภาตวยนั่นเอง
ครับผม
เพราะว่าดูจากกลุ่มอาชีพตี้เข้าไปแล้ว เตื้อนี้เฮาเปิดกว้างนักขนาดเลยนะครับ เจ้า ท่าน ผอ. เนาะ ยังมีกลุ่มศิลปะดนตรี บันเทิงกีฬา กลุ่มประชาสังคม
เจ้า
เนาะ มีสื่อมวลชนตวย
ครับ
นะครับ ผู้สร้างสรรค์วรรณกรรมนี่คือคนตี้เป๋นนักเขียนนี่เองครับ ผอ.
ครับผม
อ๋อ
คนที่เป็นนักเขียน
ครับ
เจ้า ได้เหมือนกั๋นเนาะ
ในเจียงใหม่เฮามีผู้สมัครนักหลายก่อครับ
ครับ ตั้งแต่เปิดรับสมัครวันที่ 20 ถึง 24 พฤษภาคม 2567
เจ้า
นะครับ ปรากฏว่าในการรับสมัครวันสุดท้ายเนี่ยนะครับ มีผู้สมัครมาสมัครเพิ่มขึ้นนะครับ รวมทั้งหมดละจังหวัดเชียงใหม่เนี่ย ถือว่ามีผู้สมัครมากเป็นอันดับ 3 ของประเทศเลยนะครับ โอ้ มีผู้สมัคร 2,000 ถ้วนนะ
โอ้
2000 เลขงามนะ เลขดี เจ้า ครับผม แต่ว่าหลังจากที่ท่านผู้อำนวยการเลือกระดับอำเภอนะครับ ซึ่งเป็นผู้ดำเนินการรับสมัครนะครับ ส่วนใหญ่แล้วจะเป็นปลัดอาวุโสในแต่ละอำเภอทั้ง 25 อำเภอของจังหวัดเชียงใหม่ ก็จะรับสมัครในพื้นที่ของอำเภอตัวเองนะครับ ได้ตรวจสอบคุณสมบัติละในจำนวน 2,000 คนเนี่ย ปรากฏว่ามีผู้ที่คุณสมบัติบ่ผ่าน
อ๋อ
ยัง แล้วก็มีลักษณะต้องห้าม ก็คือว่าห้าม ฮะ ในลักษณะต้องห้าม 26 ข้อเนี่ยปรากฏว่ามีถึง
เจ้า
115 คนที่ถูกตัดสิทธิ์นะครับ ดังนั้นจำนวนผู้ที่ผ่านเกณฑ์ที่จะสามารถเข้าไปทำการเลือกในระดับอำเภอในวันที่ 9 มิถุนายน 2567 เนี่ย เหลือ 1,885 คนนะครับจาก
เจ้า
2,000 เหลือ 1,885 คน นอกจากนี้นะครับ ก็อยู่ระหว่างการตรวจสอบคุณสมบัติจากหน่วยงานต่างๆ
เจ้า
ถ้าหากพบว่ามีลักษณะต้องห้ามแหมนะครับ ผู้อำนวยการเลือกก็จะลบจื้อออกจาก
กรองบัญชี แหมชั้นนึ่งอะเจ้า
อีกชั้นหนึ่งนะครับผม
โอ้ แล้วตะกี้ตี้ท่าน ผอ. บอกว่าตั้งแต่ต้นรายการบอกว่าก๋านเลือก สว. เตื้อเนี่ย เฮาตัดกำว่าตั้งออกไป นั่นแสดงว่าปี้น้องประชาชนจะบ่ได้มีส่วนในก๋านเลือกแม่นก่อเจ้า
จะอู้จะอั้นก็บ่ได้นะครับ ประชาชนเนี่ยมีส่วนร่วมทางการเมืองอยู่นะครับ
เจ้า
โดยการเข้าไปสังเกตการณ์ตั้งแต่ วันรับสมัครละนะครับ เข้าไปสังเกตการณ์ในการไปรับเอกสารจากผู้อำนวยการเลือกเมื่อวานนะครับ เจ้า ซึ่งผู้สมัครทั้งหมดอะ 1,885 คนไปรับเอกสารคำแนะนำตั๋วจากผู้อำนวยการเลือก ซึ่งคำแนะนำตั๋วของผู้สมัครรับเลือกด้วยกั๋นเนี่ย ก็จะได้กลุ่มของตัวเอง เพื่อไปพิจารณาว่าบุคคลคนไหนนะครับ สมควรตี้เฮาจะเลือกนะครับ เพราะว่าในการเลือกรอบแรกเนี่ย เจ้า สามารถเลือกได้สองหมายเลขครับ อาจจะเลือกตัวเองก็ได้ หรือ เจ้า เลือกบุคคลอื่นอีกได้อีกหนึ่งหมายเลข
ในกลุ่มเดียวกั๋น หรือว่าในแตกแยกออกมาจากหลายๆ กลุ่ม
ครับ ในกลุ่ม ในการเลือกเนี่ย แต่ละระดับ บ่ว่าระดับอำเภอ ระดับจังหวัด ระดับประเทศ เจ้า ก็จะมีการเลือกอยู่สองรอบด้วยกั๋น ถ้าใผบ่ผ่านรอบแรกนะครับ ก็บ่มีสิทธิ์ตี้จะไปเข้าสู่การเลือกรอบสอง
เจ้า
รอบแรกเนี่ยท่านจะได้รับบัตรหนึ่งใบนะครับ ในบัตรหนึ่งใบเนี่ย หื้อเขียนเป๋นหมายเลขอาราบิก โดยบ่เกินสองหมายเลข หมายเลขแรกอาจจะเลือกตั๋วเองก็ได้ เขียนเป๋นเลขอาราบิก เลือกตั๋วเองนะครับ
เจ้า
หมายเลขตี้สองนะครับ ก็ไปเลือกคนอื่น
อ้าว
เลือกคนอื่นนะครับ หรือท่านอาจจะบ่เลือกตั๋วเองก็ได้ ไปเลือกคนอื่น
ครับ
นะครับผม ก็ได้เหมือนกั๋น ก็ได้ครับ เพราะว่ากฎหมายบอกว่าอาจเลือกตัวเองก็ได้ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นท่านจะไปเขียนหมายเลขเดียวนะสองครั้งในบัตรบ่ได้
บ่ได้
ครับผม คนที่เลือกในรอบแรกแล้วได้อันดับ 1 ถึง 5
เจ้า
จะมีสิทธิ์เข้าไปสู่การเลือกรอบสอง
เจ้า
นะครับ ในการเลือกรอบสองของอำเภอเนี่ย ก็จะมีการจับสลากแบ่งสายกั๋นนะครับ จะมีสายนึ่งอะ จะมีอยู่สามถึงห้ากลุ่มอาชีพด้วยกั๋น
ครับ
ครับ ก็จะมีอยู่ทั้งหมดสี่สาย เพราะเฮามีอยู่ 20 กลุ่มอาชีพ
เจ้า
บางอำเภอนะครับ ก็มีผู้สมัครบ่ถึง 20 กลุ่มอาชีพ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก๋านแบ่งสายเนี่ย ต้องแบ่งหื้อเต้าๆ กั๋นนะครับ หรือใก้เคียงกั๋นครับ ครับ เพราะบางทีเป๋นเลขเศษอะเนาะ
เจ้า
บ่สามารถตี้จะแบ่งเป๋นกลุ่มได้เต้าๆ กั๋น อย่างเช่น เฮามีอยู่ 20 กลุ่มอาชีพเนี่ย
เจ้า
มีสี่สายก็สายละห้ากลุ่ม ห้ากลุ่ม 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 สี่สายนะครับ
เจ้า
บางอำเภอมีอยู่ 19 กลุ่ม ก็มีห้ากลุ่ม ห้ากลุ่ม ห้ากลุ่ม และสี่กลุ่ม อย่างอี้เป๋นต้นนะครับดังนั้นเฮาก็ต้องมีก๋านกระจายหื้อกลุ่มเนี่ยเท่าๆ
เจ้า
กั๋น ในก๋านเลือกครั้งตี้สองเนี่ยนะครับ ผู้สมัครเนี่ยตี้ผ่านเข้ามารอบสองจะได้รับบัตรเลือก สว เนี่ย จะได้เท่ากับจ๋ำนวนกลุ่มตี้อยู่ในสายนั้นลบด้วยหนึ่งนะครับ
เจ้า
หมายความว่าในกลุ่มนั้นนะ ในสายนั้นนะมีอยู่ห้ากลุ่มด้วยกั๋นนะครับ
เจ้า
มีอยู่ห้ากลุ่ม แต่ท่านจะได้บัตรเลือกนะครับ 5 ลบ 1 ก็เหลือสี่กลุ่ม
สี่เจ้า
เพราะว่าบ่สามารถที่จะเลือกกลุ่มตัวเองได้ ท่านต้องไปเลือก
กลุ่มอื่น
กลุ่มอื่นในสายเดียวกันนะครับ เจ้า แล้วก็เลือกได้หมายเลขเดียวตวย
ก็นี่เฮาจะฮู้ได้จาใดล่ะเจ้า เพราะว่ามันบ่ได้มีกอง มันตัดกำว่าตั้งออกไป
ครับ
แน่นอนว่าก๋านโปรโมทประชาสัมพันธ์ ก๋านหาเสียงมันบ่มี มันก็เจ้า แล้วในกลุ่มแล้วเปิ้นจะพรีเซนต์อะหยังกั๋นจาใด แล้วปี้น้องประชาชนจะเข้าไปมีส่วนร่วมในก๋านคัดกรองคุณสมบัติอย่างไรเจ้า
ครับ ในก๋านที่ผู้สมัครนะครับ สมัครเข้าไปแล้วก็เป๋นก๋านเลือกกั๋นเองเนี่ย ประชาชนจะบ่มีส่วนในก๋านเขียนหมายเลขตรงนี้ แต่ประชาชนเนี่ยสามารถที่จะเข้าไปสังเกตการณ์ในวันเลือกระดับอำเภอวันที่ 9 มิถุนายน ณ สถานที่ที่ผู้อำนวยการเลือกประกาศไว้ อย่างอำเภอเมืองเจียงใหม่ของเฮาเนี่ยครับ ก็ได้ประกาศไว้ที่โรงแรมเชียงใหม่แกรนด์วิว ซึ่งเป็นหอประชุมนานาชาตินะครับ เจ้า แล้วอำเภอแม่ริมก็ที่โรงเรียนแม่ริมวิทยาคมนะครับ เจ้า หรือว่าจะเป็นอำเภอสารภีที่โรงเรียนสารภีพิทยาคม อำเภอดอยเต่าที่โรงเรียนดอยเต่าวิทยาคม และนอกจากนี้ก็มีอำเภอหางดงนะครับ เจ้า ใช้ที่หอประชุมของมหาวิทยาลัยนอร์ทเชียงใหม่นะครับ นอกนั้นส่วนใหญ่แล้วจะเป็นหอประชุมหรือที่ว่าการอำเภออยู่นะครับ หรือศาลาประชาคม
อันนี้ก็เหมือนกับเป๋นก๋านตรวจสอบรายจื้อของผู้สมัคร สว. ได้ตวย รวมถึงประวัติอย่างต่างๆ ครับ มีข้อกังขาบุคคลคนไหนเตียวต่างไปผ่อกั๋นได้ นี่คือปี้น้องประชาชนก็จะมีส่วนร่วมในก๋านคัดกรองแล้วก็เฝ้าผ่อ เฝ้าระวังสังเกตก๋ารณ์ เปิ้นฮ้องว่าสังเกตก๋ารณ์
สังเกตก๋ารณ์ครับ เพราะว่านอกจากนี้นะครับ เจ้า ทางสำนักงาน กกต. จังหวัดเชียงใหม่ ก็จะได้แต่งตั้งประชาชน ภาคประชาชนทั่วไปเนี่ยเข้าไปสังเกตการณ์
เจ้า
ในก๋านเลือก บ่ว่าจะเป๋นก๋านเลือกระดับอำเภอวันตี้ 9 มิถุนายน
เจ้า
เลือกระดับจังหวัดในวันตี้ 16 มิถุนายน ซึ่งใช้สถานที่หอประชุมและศูนย์แสดงสินค้านานาชาติ
เจ้า
7 รอบพรรษานะครับ
เจ้า
ครับ
อยู่ในอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่เฮาเนี่ยครับ
ครับ
ประชาชนทุกคนสามารถเข้าไปสังเกตการณ์ได้ แล้วก็ กกต. เองนะครับ ก็ตั้งผู้สังเกตการณ์ ซึ่งในวันนี้นะครับ ก็จะมีการอบรมหื้อความฮู้กับผู้สังเกตการณ์ที่จะเข้าไปสังเกตการณ์ทั้งสองระดับด้วยกั๋น
อบรมตี้ไหนอย่างใดพ่องนะเจ้า
ตี้โรงแรมเชียงใหม่ออคิดนะฮะ เฮาก็จะแนะนำหื้อผู้สังเกตการณ์น่ะได้ฮู้ได้หันกระบวนการขั้นตอนต่างๆ เพราะ
เจ้า
ต้องการความโปร่งใสนะครับ ความสุจริตเที่ยงธรรมและชอบด้วยกฎหมาย เพราะว่าสมาชิกวุฒิสภาของเฮาเนี่ยถือว่า เป็นผู้แทนของประชาชนทั้งหมดที่อยู่ในประเทศไทย ถือเป็นตัวแทนของกลุ่มอาชีพทั้งหมดที่อยู่ในประเทศไทย ดังนั้น
ถ้าเจ้าใค่ไปอบรมวันนี้ตวยได้ก่อเจ้า ดูรายก๋านเจ๊านี้ตี้ภาคเหนือแล้วโอ้ย
ครับ
เปิ้นเปิดกาหื้ออบรมกา ข้าเจ้าอยากไป ไปได้ก่อเจ้า
ครับ
ไปได้เลย
ครับ น้องเก๋สามารถที่จะไป
โอ้
สังเกตการณ์ในการอบรมในวันนี้
เพราะว่าใก้ๆ จะถึงแล้วนี่เนาะ วันตี้ 9 มิถุนายนก็คือเลือกในระดับอำเภอ
ครับ
จังหวัดคือวันตี้ 16
16 มิถุนายนครับ
แล้วระดับประเทศลอเจ้า
ระดับประเทศเป็นวันที่ 26 มิถุนายน 2567 โอ้ จะอยู่ที่กรุงเทพมหานครนะครับ
เจ้า
ผู้ที่ผ่านในระดับของจังหวัดนะฮะ จังหวัดหนึ่งก็จะมีผู้ผ่านเข้าไปกลุ่มอาชีพละสองคน
เจ้า
ครับ ถ้าจังหวัดไหนมีผู้สมัครหรือมีการคัดเลือกครบ 20 กลุ่มอาชีพ ก็หมายความว่าเป็นตัวแทนของกลุ่มอาชีพนั้นในจังหวัดนั้น 40 คนเข้าไปเลือกกันในระดับประเทศนะครับ ซึ่งเฮามีอยู่ทั้งหมด 77 จังหวัดด้วยกัน ก็แสดงว่า 40 คนต่อจังหวัด มี 77 จังหวัดก็
เจ้า
3,080 คนที่จะไปทำการเลือกกันในการเป็น สว. ซึ่งเป็นขั้นตอนสุดท้ายละ ตี้จะได้รับเลือกเป็น สว. ละ
เจ้า
ครับเนาะ เพราะฉะนั้นน่าติดตามขนาดเลยนะครับ เพราะว่า เจ้า เป็นการเลือก สว. ตี้เป็นแหมรูปแบบนึ่ง
ครับ
ตี้เกิดขึ้นในประเทศไทยเฮา
เจ้า
นะครับ ก็เลยอยากจะเจิญชวนปี้น้องประชาชนได้ติดตาม ผ่อกอยจะไปกึ๊ดว่า โอ้ มันบ่สำคัญ มันไก๋ตั๋วเฮา บ่ใจ้เลย แต่แล้วเป๋นอะหยังตี้ใก้ตั๋ว เพราะจะเป๋นตั๋วแตนของเฮาคนนึ่ง ตี้เข้าไปถามรายละเอียดว่า สส เนี่ยเยียะหยังเพื่อบ้านเฮาในทางกฎหมายตวยนะครับ เจ้า ท่าน
ครับ
ทีนี้วันที่ 9 มิถุนายนนี้ทุกอำเภอเลยแม่นก่อครับ
ครับ วันที่ 9 มิถุนายนเนี่ย ทุกอำเภอในประเทศไทย 828 แห่ง
เจ้า
ครับ
รวมถึงเขตปกครองของ กทม. ตวยนะครับ อยู่ใน 928 แห่งครับ
ครับ
เจ้า
ครับ เนาะ นี่ก็สร้างความเข้าใจ๋
แม่น
กับปี้น้องบ้านเฮานะครับ ตี้จะมีก๋านเลือก สว. ในวันที่ 9 มิถุนายนนี้ ไปผ่อไปกอยกั๋นได้เนาะ แล้วก็ผู้สมัครเองก็ต้องเตรียมความพร้อม
แม่น
นะครับ ตอนนี้ถ้าอู้ถึงว่าบรรยากาศคึกคักก่อครับท่าน
ครับ ในก๋านเลือก สว. ครั้งเนี้ย จังหวัดเชียงใหม่เนี่ย มีผู้สมัครเป็นอันดับ 3 ของประเทศนะครับ
ครับ
เจ้า
2,000 กว่าคนเนี่ย
มีความหลากหลายครบทุก 20 อาชีพอะครับ
ครบทุก 20 อาชีพด้วยกันนะครับ ในบางอำเภอเนี่ย อย่างเช่นอำเภอเมืองเนี่ย มีผู้สมัครรับเลือกเนี่ยถึง 358 คน
เจ้า
ครับ อำเภอแม่ริม 207 คนนะครับ แล้วก็แต่ละอำเภอก็กระจายกั๋นรับสมัคร แล้วแต่ว่าอำเภอไหนตี้ผู้สมัครมีคุณสมบัติอยู่ แล้วก็บ่มีลักษณะต้องห้าม
เจ้า ทีนี้ถ้าหากว่าเฮาเป๋นปี้น้องประชาชน เฮาเฝ้าสังเกตก๋ารณ์แล้ว ทีนี้เฮาปะอี้ละเจ้า ปะเบาะแส
อ๋อ
อยากจะมีช่องทางไหนตี้แบบอยากจะแจ้งเนี่ย มันมีช่องทางไหน สายด่วนอย่างอี้ก่อเจ้าท่าน ผอ.
ครับ เจ้า ในก๋านเลือก บ่ว่าจะเป๋นก๋านเลือกตั้ง สว. ก๋านเลือก โทษทีฮะ เป๋นก๋านเลือกตั้ง สส. ก๋านเลือกตั้งท้องถิ่นนะครับ รวมถึงก๋านเลือก สว. เนี่ย ก๋านมาใจ๊สิทธิ์ของพี่น้องประชาชนชาวจังหวัดเชียงใหม่ จะมาใจ๊สิทธิ์เป๋นอันดับต้นๆ ของประเทศนะครับ อย่างเลือกตั้ง สส. หรือเลือกตั้ง อบจ. เลือกตั้งเทศบาล เลือกตั้ง อบต. เนี่ย มาใช้สิทธิ์มากกว่า 80% นะครับ ขึ้นไป อันเนี้ยก็ถือว่าจาวเจียงใหม่มีส่วนร่วมทางการเมืองสูงนะครับ ในขณะเดียวกั๋นก็มีความร้อนแรงทางการเมืองสูงด้วยกั๋น
อ๋อ ครับ
ถ้าหากพบเห็นหรือการทุจริตการเลือก สว. นะครับ ท่านสามารถโทรแจ้งสายด่วน 1444
1444 ได้เลย
ครับ แล้วก็เบอร์โทรสำนักงาน กกต. จังหวัดเชียงใหม่
เจ้า
053 112 347 ถึง 8 นะครับ หรือจะดาวน์โหลดแอปพลิเคชันตาสับปะรดเข้าไว้ในมือถือ และแจ้งเหตุการณ์ตี้มีการทุจริตการเลือก สว. นะ นอกจากนี้ก็ขอประชาสัมพันธ์ประชาชนนะครับ รวมถึงผู้สมัครทุกคนนะครับ สามารถที่จะตรวจสอบติดตามว่ามีใผสมัครพ่องในการเลือกทั้งประเทศเลยนะครับ 77 จังหวัด 928 อำเภอ โดยการดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน Smart Vote ครับ เข้าในมือถือ สามารถจะตรวจสอบได้นะครับ แล้วก็ยังมีเว็บไซต์ของ กกต. ก็คือ ect.go.th ครับ ก็สามารถที่จะดูได้ว่าอำเภอไหนมีใผสมัครพ่อง จังหวัดไหน ใผผ่านเข้ามาแต่ละรอบ รอบอำเภอ รอบจังหวัด แล้วก็จนถึงได้เป็น สว. นะครับ
เจ้า
มีครบหมดฮะ อยู่ในแอปพลิเคชัน Smart Vote ครับ
เจ้า
ครับ วันนี้ต้องยินดีท่าน ผอ. นักๆ ตี้ได้มาอู้มาจ๋ากั๋น แล้วก็ทำความเข้าใจ๋หื้อกับปี้น้องบ้านเฮาเกี่ยวกับก๋านเลือก สว. เตื้อนี้ ยินดีท่าน ผอ. นักๆ ครับ
ครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณ
คุณเก๋ คุณไอซ์
ต้องมีส่วนร่วมนะครับ ในการเลือกตั้ง สว. เตื้อนี้ เลือก สว.
แม่น
เตื้อนี้ตวยจะพร้อมกั๋นทั่วประเทศนะครับ
เจ้า
ก็เดี๋ยวเฮายั้งกั๋นกำเดียวครับท่านผู้ชม ช่วงหน้าปิ๊กมาผ่อกอยอากาศกั๋นครับ
อัปเดต อัปเดต กู้เรื่องราว เฮามีเรื่องเล่ากู้กู้เจ๊า ข่าวคราวตี้ไหน ใผเยียะอะหยัง อู้ม่วนถูกใจ๋ตั๋วแน่นอน ตี้ภาคเหนือ